คำเตือน เรื่องราวในคลิปนี้ถูกแต่งขึ้นมาทั้งหมด เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนารบหลู่หรือทำให้ใครเสียหาย อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่น่ากลัว หรืออาจทำให้ตกใจได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ผมเต๋า Dice_abc นะครับ เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องกฎในการตั้งแคมป์ที่ชายทะเล ผมและเพื่อนเป็นสายเที่ยวสายแคมป์ วันนี้เป็นวันหยุดของพวกเรา พวกเราจึงตัดสินใจไปกางเต็นท์ค้างคืนกันที่ชายหาด เราออกรถกันตั้งแต่เที่ยงวัน กะว่าจะไปจับจองพื้นที่ก่อนคนอื่น แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะชายหาดทุกๆที่มีคนมาจับจองกันเต็มไปหมดแล้ว โหแม่ง คนเยอะว่ะ จะมาอะไรกันวันนี้เยอะแยะวะเนี่ย วันก่อนนะเว้ยมึง กูไม่เห็นมีใครมาสักคนเลยนะเว้ย
เอาน่า มันต้องมีสักที่แหละวะ
จากนั้นเราก็ขับรถหาที่ไปเรื่อยๆ จนตกเย็น พวกเราจึงตัดสินใจแวะร้านค้าเพื่อจะถามถึงจุดกางเต็นท์ พี่สาวครับ แถวนี้พอจะมีชายหาดให้พวกผมไปกางเต็นท์เหลือมั้งไหมครับ
อ้าว มากางเต็นท์กันเหรอ เออเออ มีอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนไปหรือยังน่ะสิ
ตรงไหนเหรอครับ
ขับเข้าไปในอุโมงค์นี่จะเจอกับจุดกางเต็นท์นะ จุดแรกจะชอบมีคนไปนั่งกัน สงสัยจะวิวดีที่สุดมั้ง จุดที่สองพวกนักตกปลาชอบไปนั่งดื่มกัน ส่วนจุดที่สามนั่นไม่ค่อยจะมีคนหรอก เอิมแต่ก็ไปได้แหละ ข้างในมันจะมีศาลาอยู่นะ มีโขดหิน วิวก็ใช้ได้เลยแหละ แต่ระวังระวังกันด้วยล่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ เดี๋ยวผมจะลองไปดูตามที่พี่บอกแล้วกันนะครับ ผมและเพื่อนจึงออกรถไปตามทางที่พี่เขาบอกไว้ เมื่อมาถึงจุดแรก ก็พบว่ามีคนมาจับจองอยู่แล้ว ผมจึงบ่นขึ้นมา โห ที่ไกลขนาดนี้ยังมีคนอีกเหรอวะ
นั่นดิวะ งั้นเราก็รีบไปจุดที่สองกันเถอะ เผื่อแม่งยังไม่เต็มเว้ย
แล้วก็ไปจุดที่สอง เมื่อมาถึงก็พบเหล่านักตกปลากลุ่มใหญ่ ปักเบ็ดนั่งล้อมวงดื่มกัน
กูว่าเราลงไปถามดีกว่าวะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้นอนบนรถกันแน่เลย
เออเออ ไปดิ
พี่ชายครับ พอจะมีที่กางเต็นท์แถวนี้เหลือไหมครับ
พี่ว่าจุดที่สามไม่น่ามีคนไป เพราะจากตรงนี้สามารถมองเห็นได้นิดหน่อย ยังไงก็ระวังระวังด้วยล่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
มึง จุดที่สามแม่งมีอะไรวะ มีแต่คนบอกให้ระวังตัว
กูจะรู้ไหมล่ะ กูก็มากับมึงไง
เออ กูรู้ครับ กูก็แค่บ่นเฉยๆไหมล่ะเพื่อน ทางเข้าค่อนข้างรกทึบ เมื่อมาถึง พบศาลาอยู่หนึ่งหลัง และชายหาดที่กว้าง พร้อมโขดหินและต้นตาล สูงตระหง่าน พวกเราเอาของลงไปไว้ที่ศาลา แล้วไปจัดการกางเต็นท์ ตั้งแคมป์ที่ชายหาด ก่อไฟเตาปิ้งย่าง และติดไฟ ให้แสงสว่างพร้อมปาร์ตี้ ขณะที่นายซิ่งกำลังจะไปเอาเครื่องดื่มจากศาลามาที่ชายหาด ก็เจอเข้ากับสมุดเก่าๆ ที่ปกหน้าเป็นลายเส้นน่ารักน่ารัก เหมือนสมุดเด็กประถม นายซิ่งจึงอ่านพลางๆ และเอามาให้ผมดูพร้อมๆกัน
เฮ้ยมึง กูเจอสมุดที่อะไรก็ไม่รู้เว้ย เขียนไร้สาระชิบหาย เขียนพวกกฎในการกางเต็นท์อะไรเงี้ย <laughs> กูอดขำไม่ได้จริงๆว่ะ
ไหนวะมึง เอามาดูดิ ใจความในสมุดคือ กฎในการกางเต็นท์ที่ศาลาประชาร่วมใจ กฎข้อที่หนึ่ง ทุกครั้งที่มากางเต็นท์ควรจะการก่อไฟ เปิดไฟ วางตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนเวลาหนึ่งทุ่ม และเปิดไฟให้แสงสว่างเสมอ และตลอดคืน ห้ามออกไปไกลจากที่แสงสว่างส่งถึง กฎข้อที่สอง เมื่อมีการประกอบอาหารหรือเครื่องดื่ม ควรแบ่งหรือริน และวางไว้ที่ศาลใต้ต้นไม้ ไม่ต้องจุดธูป แค่ยกมือไหว้และบอกว่า พวกผมแค่มาพักผ่อน อาจจะมีเสียงดังบ้าง รบกวนบ้าง พวกผมไม่ได้ต้องการลบหลู่ และขอบคุณสำหรับที่พัก อันนี้จำเป็นต้องทำ กฎข้อที่สาม การสนทนาในวง ห้ามพูดหรือเล่าเรื่องผี และห้ามท้าทายเด็ดขาด มิเช่นนั้น คุณอาจจะไม่ได้นอนทั้งคืน กฎข้อที่สี่ การปลดทุกข์หนักและเบา สามารถขุดหลุมทำได้เลยที่ชายหาด และกลบให้เรียบร้อยด้วย ย้ำว่าต้องขุดหลุมทรายเท่านั้น เพราะอาจจะมีบางสิ่งมากินในสิ่งที่คุณถ่ายทิ้งไว้ กฎข้อที่ห้า เมื่อเวลาสามทุ่ม จะมีเรือที่ปิดหรือเปิดไฟแล่นผ่าน ไม่ต้องตกใจ นั่นคือชาวประมง แต่ถ้าหากเรือที่ไม่มีไฟ แล่นมาจอดหน้าหาดที่พวกคุณกำลังนั่งกันอยู่ ขอให้ทุกคนงดใช้เสียง แล้วฟังเสียงที่ออกมาจากเรือ ถ้าบนเรือไม่มีเสียงคน ควรอยู่ให้เงียบจนกว่าเรือจะแล่นออกไป เพราะเจ้าเสียงที่อยู่บนเรือนั้นมันอาจจะมาตามเสียง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร กฎข้อที่หก หากมีคนถือคันเบ็ดเดินผ่านไป โปรดสังเกตเท้าของเขาไว้ให้ดี ว่าติดพื้นหรือไม่ หากพบว่ามีเท้าเดินปกติ สามารถทักทายเขาได้ นั่นคือยายติ๋ม เขาคือชาวบ้านแถวนั้นมาตกปลาประจำทุกๆคืน และควรส่งเครื่องดื่มให้เขาสักแก้ว เขาคนนี้แหละที่จะช่วยคุณได้ แต่ถ้าหากพบว่าสิ่งนั้นไม่มีเท้า หรือเท้าไม่ติดพื้น คุณควรเมินเขาทำเป็นไม่เห็นเสียดีกว่า เพราะถ้าหากคุณจ้องมองไปที่เขา เขาอาจจะตรงมาหาคุณ กฎข้อที่เจ็ด เวลาเที่ยงคืนตรงถึงตีสอง ช่วงเวลานี้คุณอาจจะพบเจอบางสิ่งที่ใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่ตรงโขดหิน ขอคุณอย่าได้สนใจและเมินสิ่งนั้นไปเสีย ถ้าไม่อยากมีปัญหา หากคุณได้ยินเสียงในน้ำเหมือนมีอะไรตกน้ำหรือว่ายน้ำทะเล ขอให้คุณขว้างอาหารหรือเครื่องดื่มไปทางเสียงนั้น เสียงนั้นจะหายไปเอง และถ้าเวลาตีหนึ่งหากคุณได้ยินเสียงหวีดแหลม ให้คุณมองไปทางต้นตาลเดี่ยวที่อยู่บริเวณโขดหิน ถ้าพบว่าต้นตาลมีมากกว่าหนึ่งต้น ให้คุณสวดมนต์แผ่เมตตาห้าจบ เสียงนั้นจะหายไปเอง นั่นคือเปรตเก่าแก่ที่อยู่มานานมาก ไม่ได้ไปไหนสักที แต่ไม่เป็นอันตราย ถ้าคุณทำตามกฎที่ว่ามา กฎข้อที่แปด เวลาตีสามถึงตีสี่ ช่วงเวลานี้พวกคุณควรที่จะเข้าที่พัก ห้ามออกนอกที่พัก เปิดไฟข้างนอกไว้ เก็บอาหารให้เรียบร้อย กรณีทานไม่หมด ให้วางภาชนะไว้ที่มุมใดมุมหนึ่ง แนะนำอย่าวางใกล้ที่พักของคุณ ถ้าไม่อยากเห็นภาพที่ทำให้คุณฝันร้ายไปตลอดชีวิต กฎข้อที่เก้า เวลาตีห้าเป็นต้นไป เป็นเวลาที่คุณปลอดภัย หากเหตุการณ์สงบทั้งคืน คุณควรไปไหว้ศาลใต้ต้นไม้ เพื่อขอบคุณ กรุณาทำอย่างเคร่งครัดด้วย กฎข้อที่สิบ หากเกิดเหตุการณ์คับขัน ให้คุณวิ่งไปแอบในเต็นท์ของคุณ จนกว่าเหตุการณ์จะสงบลง แล้วจึงออกมาได้ เมื่ออ่านจบ ทุกคนก็ทำหน้างง เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ยมึง ใครแม่งมาเขียนปั่นหรือเปล่าวะ กฎเชี่ยอะไรยาวชิบหาย
เออ นั่นดิ กูบอกแล้วไงว่าแม่งเขียนไร้สาระเว้ย ไปปะรีบไปจัดการธุระของเราก่อนฟ้ามืดกันดีกว่าวะ Let's party bro.
เมื่อเวลาหนึ่งทุ่ม อาหารและเครื่องดื่มของพวกเราก็พร้อมรับประทาน พวกเราจึงเริ่มสังสรรค์ ผมที่เชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทาง ได้ทำการแบ่งอาหารและเครื่องดื่มส่วนหนึ่ง ไปวางไว้ที่ศาลใต้ต้นไม้ เราเมากันมาก ด้วยที่นายซิ่ง เป็นคนเมาแล้วปากกล้า ก็ได้เอ่ยขึ้นมา
เอ้ยมึง มึงว่าผีมีจริงไหมวะ กูแม่งอยากเจอชิบหายเลยวะ <laughs> สมุดเหี้ยนั่นแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงเอามานี่เอามานี่ เผาแม่งเถอะปัญญาอ่อนว่ะ
มึงแม่งโคตรปากดีเลย กูไม่เอาด้วยนะ ถ้ามีจริงๆก็ขอให้หลอกมึงคนเดียวพอ ไม่เกี่ยวกู เวลาเริ่มเดินไปจนถึงสามทุ่มสิบสามนาที ผมได้เดินไปฉี่ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเรือลำหนึ่ง กำลังแล่นผ่านมาโดยปิดไฟ ผมจึงรีบกลับไปที่กลุ่ม เฮ้ยมึง มึงคิดว่ากฎพวกนั้นน่ะจะจริงปะวะ
เฮ้ยมันจะจริงได้ไงวะ ผีเผลอเหี้ยอะไรไม่มีหรอก เออ ว่าแต่มึงถามทำไมวะ
มึงนี่ก็ยังปากดีไม่เลิกนะ คือเมื่อกี้กูเห็นเรือเว้ย ปิดไฟมาด้วย กำลังมาทางเรา ตามกฎมันเขียนไว้ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย แบบนี้ต้องพิสูจน์
เมียว มึงมานี่ก่อน นั่งเงียบๆ เรือได้แล่นมาช้าๆ มาทางเราอย่างเงียบๆ เรือได้แล่นมาเรื่อยๆ ทันทีที่เรือนั้นแล่นมาใกล้
ไอ้หนุ่ม พวกเอ็งมาทำอะไรค่ำๆมืดๆกันเนี่ย ระวังตัวกันด้วยล่ะ
ค่ะครับลุง ขอบคุณมากครับ ผมโล่งใจ นึกว่าจะเกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นซะแล้ว
ไงล่ะมึง กูบอกแล้วว่าแม่งไม่มีอะไรเว้ย มึงจะให้กูเงียบเพื่อ มันตัดหนทางลูกผู้ชายนะเว้ยแบบเนี้ย ทีหลังนะกูไม่ฟังมึงละ
เออเออเรื่องของมึงละกัน จนเวลามาถึงห้าทุ่ม ผมได้เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดินเลียบชายหาดมา เงานั้นมาเรื่อยๆ เมื่อใกล้พอจนถึงระยะแสงไฟส่องถึง จากที่อ่านกฎมา ผมจำได้ว่าเขาคือยายติ๋ม ชาวบ้านที่ตกปลา ผมจึงเอ่ยถาม คุณยายครับ ได้ปลามาเยอะไหมครับเนี่ย แวะมาดื่มน้ำสักแก้วก่อนไหมครับ จะได้ชื่นใจตกปลาได้เพลินๆ
อ้อ ดีเลยพ่อหนุ่ม กำลังคอแห้งพอดีเลย งั้นข้าขอสักแก้วแล้วกันนะ
นี่ยายมาทุกวันเลยเหรอครับ ว่าแต่ยายชื่ออะไรนะครับ
ข้าน่ะชื่อติ๋ม ข้ามาตกปลาทุกวันแหละ หาปลากินน่ะนะ ได้บ้างก็มีไม่ได้บ้างเลยนะ ขอบใจพวกพ่อหนุ่มมากนะ งั้นข้าไปแล้วละ
ครับยาย ถ้าหิวก็แวะมาได้ตลอดเลยนะครับ
เออเออ ขอบใจมาก ระวังระวังกันด้วยล่ะ
เฮ้ยมึง กูว่าแม่งแปลกจริงๆแล้วว่ะ
ฮะ ยังไงวะ
สมุดกฎนั่นไง
เอาจริงดิ นี่มึงจะเชื่อจริงๆเหรอวะ
มึงคิดตามกูนะ ใครแม่งจะมาเขียนอะไรแบบนั้นในเวลาที่พอดี เหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งเรือ เรือแม่งก็เยอะแยะ แต่ถ้าตามเวลากฎ แม่งก็พอดีเลยนะเว้ย ไหนจะยายติ๋มอีก กฎแม่งรู้ได้ไงวะ
ยายติ๋มแกคงหาปลาบ่อยจนคุณจำได้ละมั้ง ส่วนเรือนั่นน่ะบังเอิญหรือเปล่า
ผมเห็นเงาบางสิ่งกำลังเดินผ่านไปช้าๆ ลอยๆ มึงอย่ามองนะเว้ย ถ้ากฎนั่นแม่งจริงอ่ะ เดี๋ยวจะชิบหายกันหมด นายซิ่งพยักหน้ารับ พร้อมเบือนหน้าไปทางอื่น เงานั้นค่อยๆลอยผ่านไป ผมมองด้วยหางตา สังเกตขา ปรากฏว่า สิ่งที่ผ่านไปนั้นไม่มีขา จนเงานั้นผ่านไปจนลับตา ผมกับนายซิ่ง มองหน้ากันอย่างอึ้งไปสักพัก
กูว่ากูกูกูเริ่มคิดเหมือนมึงแล้วว่ะ มาเต็มขนาดเนี้ยกฎนั้นแม่งอาจจะจริงก็ได้แล้วว่ะ
เวลาผ่านไป ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบหกนาที นายซิ่งได้เดินไปฉี่ โดยหันหน้าไปทางโขดหิน นายซิ่งก็ต้องรีบวิ่งกลับมาด้วยหน้าตาตื่น เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึง ตกใจหมด
มึง ไอ้เหี้ย กูเห็นอะไรไม่รู้ตรงโขดหินน่ะ
ผมและนายซิ่ง หันหน้าไปมอง ภาพตรงหน้าคือ มีคนชุดขาวไม่ทราบเพศ ยืนอยู่ที่โขดหิน พวกผมจึงเบือนหน้าหนีและอยู่อย่างเงียบๆ เชี่ย เส เสียง มึง มึง ไหน ไหนอาหารวะ กูเจอแล้ว ผมหยิบอาหารแล้วเคลื่องไปทางเสียงนั้น สักพักเสียงนั้นก็เงียบไป
ไอ้เชี่ยเอ้ยสมุดกฎนั้นมันอยู่ไหนวะ มึงเอามาให้กูอ่านดิ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่ เอ้ย ชิบหายละ กูโยนลงไปในกองไฟแล้วนี่หว่า
กูนี่อยากจะเตะปากมึงจริงๆ แต่ช่างแม่งเหอะ กูพอจะจำได้อยู่ ข้อต่อไปคือแผ่เมตตาอะไรนี่แหละ ทันใดนั้นก็มีเสียงหวีดแหลมดังขึ้นมา ผมมองไปที่นาฬิกาข้อมือ เป็นเวลาตีสอง ผมจึงมองไปทางต้นตาล พบว่ามีเงาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเงา เฮ้ยมึง แผ่เมตตาห้าจบ จากนั้นผมและนายซิ่งก็แผ่เมตตาจนครบ เสียงนั้นก็ได้หายไป ไงต่อวะ เอาเป็นว่าเข้าเต็นท์ก่อนดีกว่า ทุกคนก็เข้าไปนอน แล้วเผลอหลับไป ความรู้สึกเหมือนหลับนานมาก แต่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงนายซิ่งร้องตะโกน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
ผมมองไปที่นาฬิกา นี่เป็นเวลาตีสามครึ่ง ผมจึงออกจากเต็นท์แล้วมองออกไป ปรากฏว่ามีเงาดำอยู่บนโต๊ะปิกนิก และบนพื้นอีกสามตัว ดวงตามันมีสีแดงกร่ำส่องสว่าง ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มนุษย์ ผี หรืออสูรกาย กำลังสวาปามอาหารของพวกเรา ที่ไม่ได้เก็บอย่างตะกะตะกาม หลังจากสิ้นเสียงนายซิ่ง มีหนึ่งตัวในพวกมัน หันมามอง แล้วเดินเข้ามาหานายซิ่ง พร้อมยกแขน กำลังจะจับ ทันใดนั้น ก็มีเสียงตะโกนว่า
เฮ้ย พวกมึงนะหยุดเลยนะ มาทางไหน กลับไปทางนั้น
เจ้าตัวสีดำพวกนั้นก็หยุด แล้วหันไปมองทางเสียงนั้น
ไปเลย พวกมึงกลับไปให้หมดเลยนะ ไม่อย่างนั้นกูจะกักขังพวกมึง ไม่ให้ผุด ไม่ให้เกิด
เจ้าตัวสีดำพวกนั้นเริ่มถอยเข้าไปในป่า แล้วสลายร่างเป็นควันสีดำหายไป เมื่อหันไปมองเจ้าของเสียง นั่นก็คือยายติ๋ม คนหาปลาที่เราเจอกันตอนหัวค่ำ นายซิ่งยืนตัวแข็งทื่อ ยายติ๋ม ขอบคุณมากนะครับคุณยาย ถ้าไม่ได้คุณยายติ๋มช่วยไว้เนี่ย พวกผมคงซวยแน่เลย
เชี่ยเอ้ยกฎแม่งของจริงเหรอวะ ถึงแม้ว่าผมไม่อยากจะเชื่อเนี่ย แต่ผมก็ต้องเชื่อละครับ ยังไงก็ขอบคุณยายติ๋มด้วยนะครับ
ดีนะที่ข้ามาทัน ข้าตังหงิดใจอยู่ เพราะมันมีเสียงหนึ่งกระซิบข้างหูข้าตลอดหลังจากที่ข้าเดินออกมาจากพวกเอ็ง เสียงนั้นเนี่ยมันบอกว่าพวกพ่อหนุ่มจะซวยกันแล้ว เพราะกล้าลบหลู่และท้าทาย
มึงนี่นะ เมาทีไรปากเสียทุกทีเลย
เออเออ กูขอโทษว่ะ ก็ตอนแรกกูไม่รู้นี่หว่าว่าแม่งจะมีจริงอ่ะ
เอาเอาผ่านมาแล้วก็ช่างมันไปเถอะ รอตอนเช้าก็ไปขอขมาที่ศาลก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้าอยู่เป็นเพื่อนเอง
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณยาย เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ทุกคนก็เก็บของเตรียมตัวกลับ
ยายครับ แล้วยายรู้เรื่องกฎบ้างไหมครับ ในสมุดที่เขียนตรงศาลาครับ
อ้อกฎนั่นนะเหรอข้าเขียนขึ้นมาเองแหละเพื่อกันคนที่ไม่รู้แบบพวกเองไม่ให้มาเจออันตรายแบบเมื่อคืนนั่นแหละเพราะข้าเนี่ยเจอมันมากับตัวตอนที่ข้ายังวัยรุ่นยังไงล่ะ
แล้วสิ่งลี้ลับหรือผีอะไรนั่นนะครับยาย เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
บ้าจริงสิวะไม่งั้นข้าจะเขียนขึ้นมาทำไมแล้วพวกเองก็เห็นมันกับตาไม่ใช่เหรอว่ามันมีอยู่จริงตรงต้นตาลเนี่ยมันคือเปรตบางวันก็มาสองตัวมั่งตัวเดียวมั่งแต่บางวันก็ไม่เจอเลยผู้หญิงชุดขาวตรงโขดหินนั่นน่ะเขามาหาหอยแต่เดินบนหินแล้วก้าวพลาดหัวฟาดหินดับกว่าจะมีคนมาเจอก็หลายวันแล้วเรือนั่นก็ไม่รู้พวกเองได้เจอหรือเปล่านะมันเป็นเรือที่ออกทะเลตอนพายุเข้าแล้วก็จม แล้วในน้ำนั่นเนี่ยก็คือผีพาย ส่วนที่เดินลอยๆตามชายหาดนั่นนะเพื่อนข้าเอง มันมาหาปลาแต่ดันจังหวะไม่ดี มาเจอพวกอุ้มข้ากำลังเอาศพมาทิ้ง มันเลยซวยโดนเก็บไปด้วยยังไงล่ะ ส่วนกฎที่บอกว่าถ้าเจอข้าแล้วต้องให้ของกิน อันนั้นข้าจงใจเขียนเองแหละ ก็แหมเดินหาปลาทั้งคืน มันก็หิวอยากจะกินน้ำกินอะไรบ้างสักหน่อยอะนะ
ยายนี่เก่งนะครับเนี่ย ผมยกให้เป็นหญิงแกร่งเลย ยายไม่กลัวเลยเหรอครับ
ข้าเนี่ยเห็นจนชินแล้ว ข้าไม่กลัวหรอก เพราะข้าเนี่ยมีของดี เอาเอาไปพักผ่อนกันได้แล้ว เจอมาหนักนี่นะ
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณยายอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเนี่ย บ้านคุณยายอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้
เออเออ ดีดี ข้าขี้เกียจเดินพอดีเลย บ้านข้าอยู่ตรงร้านค้าข้างหน้าอุโมงค์นี่เองแหละ
เมื่อถึงบ้านยาย
ขอบคุณมากเลยนะครับยายติ๋ม ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับที่ช่วยแนะนำที่พักสุดหลอนให้พวกผมเนี่ย เปิดประสบการณ์แบบสุดๆไปเลย
งั้นพวกผมไปก่อนนะครับคุณยาย บ๊ายบายครับ
พี่สาวงั้นเหรอ ก็ว่าอยู่ว่าวันนั้นไอ้พวกหนุ่มนี่มันคุยกับใคร ไม่มีใครอยู่บ้านแท้ๆ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Minecraft กฎแปลกๆในการตั้งแคมป์ที่ชายทะเล ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าชอบฉากไหนมากที่สุด หรืออยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ